สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะคุณแม่จะมาขอชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมของ Pyramid Skincare นะคะ วันนี้ขอซีเรียสนิดนึงนะคะ ไม่นิดอะเยอะเลยนะคะ ประเด็นก็คือมีอยู่ว่า ไปเห็นคอมเมนต์ในเพจของ Pyramid Skincare นะคะ เข้ามาเป็นฝรั่งผู้ชายเข้ามาคอมเมนต์
คอมเมนต์ใต้รูปกิจกรรมทุกรูป
ใต้รูปกิจกรรมเกือบทุกรูป แล้วก็
อืม ใต้คลิป
ใต้คลิปของเซญ่าด้วย ว่า fake เราเราไม่ได้เขียนไว้เนาะว่าเขาแต่เอานี้แปลไปเลยแล้วกันว่าเรา
อืม
fake ว่าเราอะไม่ได้แจกจริง ไม่ได้แจก iPhone จริงเหมือนประมาณว่า
ผลสุดท้ายเขา ผลสุดท้ายก็จะแจก some friend
และเราก็จะเหมือนว่าเราอะจะแจก some friend แล้วก็มีคำว่า it fake ยาวๆ ซึ่ง อันเนี้ยเรายังไม่ได้ลบนะคะแต่เราแคปรูปไว้หมดแล้ว
อืม
และกำลังปรึกษาทนายอยู่ว่าเขามาระรานในพื้นที่ของเราในเพจของเรา ซึ่งเรื่องนี้จริงๆจะบอกว่า เรายังไม่ได้ตัดสินเลย และเรายังไม่ได้แจกเลย แล้วคุณรู้เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น
เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเราเฟกคุณรู้ได้ไงว่าเราโกหกหลอกลวง
คุณรู้ได้ไงว่าเราแจก some friend
คุณรู้ได้ไง ว่าเราอ่ะแจก some friend
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเพิ่งวันแรกเองที่เราทำกิจกรรม
อืม
และเราก็ยังไม่ได้ตัดสินเรายังไม่แจกใคร เพราะฉะนั้นคุณอ่าเหมือนคุณหมิ่นประมาทเรา
ใส่ลายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสีเพจเรา
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะเอ่อก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเราก็เลยมาหาว่าฝรั่งคนนี้คือใคร เขาต้องการอะไร
อืม
เราก็เลยมาไล่ไล่ดูเราถึงจะไปพบว่าฝรั่งคนนี้เขาเป็นเพื่อนของลูกค้าคนหนึ่งที่เขาเข้ามาร่วมกิจกรรม และเขาถ่ายรูปกับอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกล่องนะคะไม่ใช่ตัวกล่องถ่ายกับตัวสินตัวตัว
บอก ต้องบอกตรงนี้เลยว่าบอกเลยว่ากิจกรรมให้ถ่ายคู่กับกล่อง
อ่าเราเราบอกเลยว่ากิจกรรมให้ถ่ายคู่กับกล่องขอขอชี้แจงตรงนี้ว่าทำไมถึงถ่ายคู่กับกล่อง เพราะว่าที่กล่องอะนะคะมันมีคำว่าเอ่อนี่ค่ะมันจะมีชื่อชื่อของเราโลโก้ของเรา
โลโก้ รูปลักษณ์
รูปลักษณ์ของเราให้คนเราอ่ะต้องการที่เราทำกิจกรรมนี้คือหนึ่งเราต้องการคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะสองเราต้องการที่จะอ่าเป็น
อืม marketing นิดนึง
marketing นิดนึงทุกคนก็น่าจะรู้นะคะคือวิจารณญาณของทุกคนของแต่ละคนเขาต้องรู้ว่าว่านี่คือการตลาดนะคะคือเราก็ต้องการที่จะเอ่อเหมือนเผยแพร่สินค้าของเราให้คนอื่นๆรู้จัก แล้วก็ให้เห็นรูปลักษณ์ของสินค้าว่าเวลาไปเจอที่เนี้ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ยที่ไหนก็คือจะรู้ว่าอ๋อนี่พีระมิดอันนี้คือสบู่อันนี้คือคือผลิตภัณฑ์ในเครือของเราอ่ะอันนี้คือทำความเข้าใจกันหน่อยนะคะเออแล้วก็
แล้วในคลิปเก่าก็ไม่ได้พูด
ในคลิปเก่าใช่ไม่ได้พูดเลยว่าให้ถ่ายคู่กับให้ถ่ายกับอันนี้หรือว่ากับขวดไม่ได้พูด
ไม่ทำให้ดูด้วย
เอ่อคือเราก็ไม่ได้มีทำรูปให้ดูด้วยเออ
รูปตัวอย่างก็เห็นอยู่ว่าเซญ่าถ่ายคู่กับกล่อง
กับกล่องทุกทุกทุกรูปนะคะแล้วก็อันนี้คือคือคนที่ดูอ่ะเขาต้องมีวิจารณวิจารณญาณในการร่วมกิจกรรมที่เขาจะรู้ว่าเออมันต้องถ่ายกับอันเนี้ยคือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันมันคือพีระมิดเออมันไม่ใช่แบบว่าเอาเอาเอาของที่ใช้แล้วมาถ่ายมันไม่ใช่คืออันนี้คือมันไม่ใช่อ่ะเออเอาง่ายๆนะคะเออแล้วก็ใช้ไปแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
เออ มันคือพีระมิดเนี่ยมันคือพีระมิด
แล้วทีนี้เราก็เลยไปสืบทราบมาว่าอ๋อมันคือคนคนนั้นเขาเป็นเพื่อนของคนนี้ ซึ่งเขาถ่ายมาแบบนี้แล้วเขาปรากฏว่าคือคนนี้เขามาวื้อในไลน์ส่วนตัวของเซญ่า นะคะตอนตีสามตีสี่ประมาณนี้เวลานี้
สามสิบกว่าแชท
สามสิบกว่าแชทมาวื้อว่า จะเอ่ออย่างนั้นอย่างนี้ค่ะว่าทำไมต้องถ่ายกับกล่อง
อืม
คือทำคือไม่ทำความเข้าใจกับเราเลยแล้วก็บอกว่ามา
เราอธิบายแล้วว่าทำไม
เออแล้วเซญ่าเขาก็อธิบายแล้วว่าทำไมแล้วเสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็บอกว่า
เขาบอกว่าให้โอกาสเขาคนหนึ่งได้ไหม
เออแล้วก็แล้วก็เซญ่าก็พูดแล้วบอกว่ามีคนมาขอหลายคนเยอะว่าเออขอได้ไหมที่จะถ่ายกับลูกกับพวกนี้กับพวกตัวตัวสินค้าเลยเออเซญ่าก็บอกไปแล้วบอกว่าก็ไม่ได้ให้ถ้าเกิดให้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 คุณคนเดียวเนี่ยก็เท่ากับก็ต้องให้คนอื่นด้วยซึ่งมันไม่ได้ก็บอกแล้วคุณแม่ก็พูดแล้วเออคุณแม่ก็พูดแล้วในคลิปร่วมกิจกรรมแล้วว่าอย่ามาแอบในไลน์นะคะว่าเออขออย่างนั้นอย่างนี้ส่วนตัวเราไม่มีเส้นไม่มีสายเราไม่อย่างนั้นนะคะแล้วเราแจกจริงแล้วเราเสียความรู้สึกตรงนี้มากที่คุณมาพูดว่าเราเฟกเราอย่างนั้นเราอย่างนี้คือเราเสียความรู้สึกมากเลยเพราะว่าเราเราเราตั้งใจทำกิจกรรมเนี้ยเออเราเสียใจอะเราเราเราแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราให้จริงๆนะเว้ยเราเราอยากให้จริงๆเพราะว่าเออลูกค้าแบบมันมันผลมันคือคน
เยอะ เออ มันไม่ยุติธรรม อืม แบรนด์เราเปิดตัวมาแค่สามเดือนเอง
เออแค่สามเดือนแต่ว่า คนให้ความสนใจแล้วก็ให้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 การตอบรับดีมากเราก็เลยแจกอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มามาพูดว่าเราเฟกเราไม่แจกจริงเราจะให้ซัมเฟน เราให้เพื่อนเราจะให้เพื่อนของเรา
แล้วมาพูดว่าเราไม่ให้โอกาสซึ่ง
ซึ่ง เออเขาบอกว่าเราไม่ให้โอกาสเขาไม่ให้โอกาสคนคนเก่าลูกค้าเก่าซึ่งเราจะบอกว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าของเรานะคะคุณยังใช้สินค้าของเราอยู่ต่อไปเนี่ยยังไงคุณก็ต้องใช้คุณก็ซื้อมาใหม่สิคะ
เออ เออ
อันเนี้ยเราไม่ได้เรียกว่าเราไม่ให้โอกาสนะคะถ้าเราไม่ให้โอกาสเนี่ยทำไม่ให้โอกาสใช่
คำว่าไม่ให้โอกาสอ่ะ เราจะต้องให้ถ่ายคู่กับกล่องที่มีรหัสหรือมีสติกเกอร์ที่ร่วมกิจกรรม
อืม เออ เออเราอาจจะ
อันนั้นเรียกว่าไม่ให้โอกาส
ใช่เราอาจจะทำสติกเกอร์ iPhone แจก iPhone แล้วก็มาถ่ายเพื่อเพื่อว่าให้คุณทุกคนซื้อใหม่เลยซึ่ง
เออ เออ จะต้องซื้อแต่อันเนี้ยถ้าเกิดลูกค้าเก่าคุณมีกล่องอยู่ถึงคุณใช้สบู่หมดไปแล้วอะใช้สบู่หมดไปแล้วแต่คุณมีกล่องอยู่อะคุณก็ยังมีสิทธิ์
นั่นแหละ อืมใช่
อันเนี้ยทำไมจะไม่ให้โอกาส
แต่แต่คุณบอกว่าคุณทิ้งกล่องไปแล้วซึ่งอันนั้นเราก็ไม่คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆอ่ะเออเรามันเหตุเหตุสุดวิสัยจริงๆซึ่งเราก็คือคือกิจกรรมเราก็คิดขึ้นมาแบบกระทันหันเลยเราก็อยากแจกก็แจก
เราไม่ได้ support ตรงนั้นเออ แล้วมันก็ไม่มีใครที่รู้หรอกว่าจะต้องเก็บกล่องหรือไม่เก็บ
คนอื่นก็ไม่มีใครรู้
แต่บางคนเขาก็เก็บเขาก็เก็บเพราะว่าเขาเห็นกล่องอ่ะมันมันสวยมันเออมันแบบแปลกดีเขาก็เก็บไว้
ค่ะ สวยแล้วก็น่าน่าเก็บ เออ แล้วจะบอกว่าเออคือ อยากให้คือคือคนก็ต้องเข้าใจว่าทุกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อที่เขาทำกิจกรรมแจกนู่นแจกนี่เนี่ย เขาทำเพราะว่าเหตุผลหนึ่ง
การตลาด
การตลาด marketing สองคือ
สองคืนกำไร
คืนกำไรให้ลูกค้าคือไม่งั้นเขาจะให้ทำทำไมคะเครื่องนึงไม่ใช่บาทสองบาทไม่ใช่พันครึ่งพัน
อืม
คือคุณซื้อของเราเนี่ยคุณยังซื้อไม่ถึงเลยอะไม่ถึงครึ่งไม่ถึงเศษเลยแต่เราก็ยังคืนกำไรให้ขนาด
ขนาดตัวแทนซื้อเป็นแสนๆนะ
ตัวแทนที่เออตัวแทนที่เขาซื้อเป็นแสนๆเขายังไม่มาวื้อขอเลยจริงๆ
เออ
นะคะคืออันนี้เราไม่ได้แบบมาว่าคุณโดยตรงแต่คืออยากให้คุณทำความเข้าใจคือคุณไม่ทำความเข้าใจกับเราเลย
ขนาดขนาดเซญ่าอธิบายไปแล้วนะคะเขายังวื้อมาอีกเป็นสิบสิบแชท
คือคุณแบบ ไม่จบอ่ะเออ
ไม่จบคือจะเอาให้ได้คือคุณจะต้องได้ใช่ปะ
จน
คือคุณจะต้องได้ใช่ไหมคุณถึงจะจบ
อืม อืม
คือคนอื่นถ้าคนอื่นได้เนี่ยคุณก็จะหาว่าเราแจกซัมเฟรน
อืม
ต้องให้คุณได้คนเดียวเท่านั้นมันถึงจะเรียกว่าแจกจริงหรอ
หรือถ้าคุณอยากได้คุณมามามาบอกตรงๆเลยว่าอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวโตซื้อให้เลยถ้าอยากได้นะคะยังไม่ต้องร่วมกิจกรรมแบบนี้หรอกเออ
อืม ขนาด ขนาดชาเขียวบางยี่ห้ออ่ะ
อืมไม่ต้องเออชาเขียว
อืม
เออยี่ห้อหนึ่ง
อืม
เขายังต้องให้คุณ ใส่ส่งรหัสใต้ฝา
ส่งรหัสใต้ฝาเลย
ซึ่ง
คุณก็ต้องซื้อทุกวัน
คุณก็ต้องซื้อทุกวันด้วยอย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างคุณแม่เนี่ยอย่างที่ฉันเนี่ยคะ
เออ ถามหน่อยดีว่าถ้ามีเรามีชาเขียวขวดเก่าอยู่อ่ะ
ไม่เนี่ยเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบซื้อซื้อทีซื้อแบบหลายๆโหลไงแล้วก็ซื้อมาเก็บไว้เพื่อแช่แช่แล้วกินอะไรเงี้ยขนาดเราเองอ่ะพอซื้อมาแช่แช่ไว้พอเขามีกิจกรรมปุ๊บเรายังมาเปิดดูเฮ้ยของเราไม่มีไว้ใต้ฝาเราไม่เรายังต้องไปซื้อใหม่เลยซื้อมาใหม่เพื่ออยากได้ของได้รางวัลของเขาอะเพื่อร่วมกิจกรรมเขาอะคืออันนี้เรารู้เราเข้าใจเรายังไม่ไปวื้อแล้วคุณไปวื้อกับเขาได้ไหม
เออ อืม อืม อืม
เออคุณไปคืออย่างนี้คือมันแบบเราไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้เอาตรงๆพูดตรงๆคือเราไม่ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้มาก
คือเขาหลังไมค์มาแบบว่าจะเอาให้ได้อ่ะบอกตรง
ๆค่ะ แล้วก็เรื่องที่เขาไปเม้นที่ใต้รูปอะเราเราบอกเลยเราแคปไว้หมดแล้วเรากำลังปรึกษาทนายอยู่นะคะว่าเราจะทำวิธีไหนกับเขาได้บ้างคืออ่าหมิ่นประมาทอะแน่นอนเพราะว่าเพราะว่ากิจกรรมเรายังไม่ได้แจกเลยอะแล้วคุณมาพูดว่าเราอะให้ให้คนให้เพื่อนให้คนอื่นเราไม่แจกจริงคุณรู้ได้ไงแสดงว่าคุณอะหมิ่นประมาทเราคุณดูถูกผลิตภัณฑ์เรานะคะอันนี้คือพูดเลยแล้วก็เหมือนกับว่าเราเราเราแบบเราเสียใจเราเสียความรู้สึกที่เรา
อืม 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 แล้วเราอ่ะ
เออแล้วคนอื่นที่เขาอ่านเจอเขาบางคนเขาไม่ไม่เข้าใจเขาไม่มาถามเราเขาก็คิดว่าคิดตามเขาอะแล้วเราเสียหายไหมคะอันนี้คือสองนะทำให้ให้เราเสียหาย
อืม
อืมทำให้ให้ให้เพจสร้างความเสียหายเดือดร้อนให้กับเพจของเรานะคะอันนี้เรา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 คิดว่าเราน่าจะทำ
สร้างความเสียหายเดือดร้อนให้ ให้กับเพจ อะไรกับเขาได้บ้างอืม
ทางกฎหมายได้นะคะเออแล้วก็ เซญ่าเมื่อคืนก็ก็นอยแล้วก็แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะเสียความรู้สึกแล้วก็
เสียความรู้สึกจนอยากจะยกเลิกกิจกรรม
จนเขาบอกเขาอยากจะยกเลิกกิจกรรมนี้เพราะว่า
เพราะละเราบอกตรงๆเซญ่าบอกตรงนะคะเซญ่าให้อ่ะ
อืม
ให้ด้วยใจให้จริงๆ
อืม อืม
ให้จริงๆ
อืมเราให้จริงๆเรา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 
เออ
พูดง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนใครคนเหมือนคุณอะที่แบบคุณกำลังซื้ออะไรสักอย่างที่เพื่อที่จะให้คนคนหนึ่งแล้วอยู่ๆเขาก็มาพูดว่า เรามาได้ยินลับหลังหรือว่ามาพูดว่าซื้อเพื่อหวังผลตอบแทนซื้อเพื่ออะไรสักอย่างหรืออะไรเนี่ยคุณเสียความรู้สึกปะถามจริงคือมันเสียความรู้สึกมากจนแบบเซญ่าเขาเขาเขาเกิดความแบบว่านอยแล้วเขาก็แบบว่าเสียใจแล้วเขาก็บอกว่ามายกเลิกกิจกรรมไปแล้วกันเพราะว่าทำแล้วก็แบบว่าเออเขาไม่เห็นไม่มีความดีไม่เห็นว่าดีแล้วก็แบบว่าปัญหาเยอะเออแล้วมาโดนว่าอีกปัญหาเยอะแล้ว
อืม ไม่มีความดีอ่ะ แล้วก็มีมาโดนว่าอีก นี่ไม่ได้แจกบ้านแจกรถนะคุณ นี่แจกแค่ไอโฟนคุณยังขนาดนี้เลย
เออคุณยังขนาดนี้อ่ะอืมคุณคืออยากอยากได้มากขนาดนั้นเลยเหรอคือแบบ
ถ้าแจกบ้านแจกรถไม่ฆ่ากันตายเหรอวะ
เออแล้วก็เลยเลยเลยเซญ่าเขาเลยพูดอย่างนี้เลยคุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ้ยแบบเรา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 เห็นแก่ส่วนรวมดีกว่าไหมคือเราเราถูกหลายๆคนที่เขามาร่วมกิจกรรมมาเขาก็มาร่วมด้วยใจเออเราก็ไม่อยากให้ทำความเราไม่อยากทำความให้เขาเสียความรู้สึกหรือเสียเสียเสียน้ำใจอ่ะเออเราเห็นแก่ส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นแก่ส่วนตัวละกันคือเราก็
เออเขาร่วมสนุก น้ำใจนักกีฬามีไหม
เออเพราะฉะนั้นเอ่อทุกคนเขามาร่วมสนุกเขาเข้าใจก็เออเราก็ขอขอบคุณขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะว่าเออที่แบบ
เออ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้าใจ
เออเข้าใจเราแล้วก็แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะก็เออฝากไว้ตรงนี้เนาะวันนี้คลิปยาวมากก็ขอบอกนี้เลยว่า ไม่พอใจมากแล้วก็ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็
อืม และถ้าคุณอยากจะลบรูปคุณลบไปเลยค่ะ
เออเขาบอกด้วยว่าเขางั้นขอขอลบนะแต่ก็ยังไม่เห็นเขาลบแล้วก็เออเออจะเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรอยากจะบอกว่า
อืม อืม
กิจกรรมนี้มีต่อนะคะไม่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 ยกเลิกนะคะก็คือยังยังยังแจกให้อยู่เพราะเราตั้งใจจะทำจริงค่ะแล้วเราก็ไม่หยุดแล้วก็เราจะทำต่อต่อไปเราแจกจริงแล้วค่ะแล้วก็เอ่อ
แจกแจกอยู่ค่ะเราก็ยังยืนหยัดที่จะแจกให้ลูกค้าอยู่ อืม
เดี๋ยวก็จะมีคนเงิบอะค่ะหน้าหงายนะคะโอเคนะแล้วก็ที่บอกว่าอะไรยังไงไหมอืม
อืมเออ ใครหลายๆคนที่คิดจะหลังไมค์มาเพื่อที่จะมาวื้อเอาอะนะคะ
อืม
อย่าทำค่ะ
อืม
เพราะว่าเซญ่าบอกตรงเลยว่าเซญ่าจะเสียความรู้สึกกับคุณไปเลย
อืมคือแบบบางคนมาวื้อแบบเล็กๆน้อยๆก็คือไม่เป็นไรแต่แต่อย่ามาวื้อแบบนี้มาวื้อแบบว่าจะต้องเอาให้ได้อะคือแบบว่า
อ่าไม่เป็นไร อืม คือแบบเฮ้ยมึงเอาไปเลยไหมมึงเอาไปเลยกูไม่ต้องทำแล้วกิจกรรมกูให้มึงไปเลยเออถ้ามึงจะวื้อขนาดเนี้ย
เออ อืม แล้วเพิ่งวันแรกนะขนาดวันแรกยังมีปัญหาแล้วคุณคิดดูดิว่าเราให้เวลาสามสิบแปดยี่สิบอะก็คือสามกับสามสิบสองวันมาโดยประมาณ
เออ
คุณยังเขาเรียกว่าอะไรอะ
คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจะได้สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
สงคราม ไม่ เอออย่าเพิ่งนับศพทหารเลยบ๊ายบายขอบคุณค่ะ